ถ่ายเรถ่อเหรออ๋อถ่ายอยู่ถ่ายอยู่อ๋อเรถ่ายแล้วนี่คลิปสี่นาทีคลิปสี่นาทีอันนี้โทษพระพี่นะท่านไม่อยู่นี่พญานาคราชนะครับถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องชาวไทยกําลังศรัทธามากนะครับเป็นองค์เดียวในประเทศไทยนะครับซึ่งจากนี้ไปครับท่านจะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกครับศิษสาธุด้วยนะครับ ทีประมาชีกีราปติฮานาการิคาตาธรรมหตีเบัตโตโอตะโหโตโอโหทนมากเลยตึกไม่ยอมอบนะว่าดนะเวรเดีวรของเาก็คือฟังเดิมเดิมันจะังเกิดบังเกิดบังเกิดนะบางเกิดบังเกิดโอบดมมบมบมบเกเาไดเกินท่มาได้ิ่มยอมไม่เจ็บด้วยขึ้นขึ้นแลครับ Tembak dia di mana? Cuma ni mana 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 makan. Oh, hey, ni mana mana mana. Yang mana nak tangi kan dah tahu betul kita dah berhenti. Awak tolak ni. Ah, ooo, ooo, tangkap. Bagai loh, bagai loh, kena? ปูไปบนตึกปูปูเลยอ่ะปูไปไหนอ่ะคนลุกเลยเหรอคนลุกเลยอ่ะโอ้จริงด้วยไหนยานเลยออ่ะปูไปไหนอ่ะใครปัญญาอ่อนยกมือขึ้นจะ่าปัญญาแข่งดู